สวัสดีค่ะ ขณะนี้เจนได้มาถึงอ่างเก็บน้ำวังคำแล้วนะคะ อันนี้มาดู ป้ายนี้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ อ่า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงปลูกต้นมหาดค่ะ เป็นไม้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เนื่องในโอกาส เสด็จพระราชดำเนิน ติดตามก้าวหน้าโครงการอ่างเก็บน้ำลำพะยังค่ะ ตอนบน อันเนื่องจาก พระราชดำริค่ะ ตั้งแต่ปี สองห้า สามเก้า นะคะ วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าสามเก้า โอ้โห ตั้งนานแล้วนะคะ พระองค์ทรงเสด็จมาที่อำเภอเขาวงนะคะ นี่ค่ะต้นมหาดเดี๋ยวให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะ ให้ดูชัดๆ
แล้วนี่มาทุกวันเหรอ
เป็นอย่างนี้ค่ะ ต้นมหาดค่ะ เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ขนาดเจนอยู่ที่นี่ยังไม่เคยเห็นเลยค่ะ ต้นมหาด
ของสมเด็จพระราชินีท่านมาปลูกแล้ว
ค่ะ ของ สมเด็จพระราชินีท่านได้มาปลูกไว้เดี๋ยว มันใหญ่ไปเดี๋ยวจะปิ๊บให้มันเล็กลงหน่อยจะได้เห็นชัดๆเนาะนี่ค่ะ เป็นแบบนี้ ตั้งแต่ปีสามเก้าได้แค่นี้เองเนาะ โอ้โห นี่เสียดายเลยถ้าคนตัดต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะเนาะกว่าเขาจะโตได้ขนาดนี้ บางต้นนะคะ เป็นร้อยกว่าปีแล้วคนก็เข้าไปตัดนะคะ ต้นมหาด เดี๋ยวจะพาชมรอบๆนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นบริเวณชมวิวนะคะ ถ้าลงไปตรงน้ำนะคะ จะเห็นชัดนะคะ แต่ว่าตอนนี้แดดแรงเกินไปนะคะ เจนไม่กล้าลงค่ะ โอ้ยสวยค่ะ สวยมากค่ะ ภูเขาลูกใหญ่ค่ะ ถึงได้เรียกว่าอำเภอเขาวงนะคะ ที่นี่นะคะ มีแต่เขาทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เขาสูง อำเภอเขาวงมีภูเขาล้อมรอบค่ะ หันไปทางไหนก็มีภูเขาทั้งนั้นเลยค่ะ คนมาตกปลาเพลินสบายอากาศเย็นค่ะ ตอนนี้ลมแรงมากนะคะ เอฟ ซี ลมแรงมากค่ะ หมวกเจนปลิวหนีหมดเลยทิ้งไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ มาผูกเปนอนเปสะบัดพิ้วไหวเลยค่ะ ถ้ามาเที่ยวก็ได้นอนสบายแล้วค่ะ แต่ต้องเอามาเองนะคะ เปของใครของมันนะคะ อันนี้ของคนตกปลาค่ะ อากาศดีค่ะที่เขาวงถ้าหน้าหนาวก็หนาวมากค่ะ หนาวเป็นเดือนเดือนหลายเดือนเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆค่ะ
เดินไปที่รถขบวน
สวยสวยสวย สวยไหมคะ สวยไหมคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ชุมชนคุณธรรม วัดวังคำค่ะ เป็นสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนะคะ อันนี้ป้ายของวัฒนธรรมจังหวัดค่ะ เสียงชัดเจนดีไหมคะ เราจะพาดูรอบๆนะคะ นี่ค่ะขึ้นมาบนนี้แล้วสวยสวยค่ะ มันจะเป็นทางขึ้นนะคะ ทางขึ้นทางนี้ค่ะ นี่ค่ะ
ครับผม ไม่มีงานทำ
อันนี้เป็นประตูระบายน้ำนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอุโมงค์ค่ะ อุโมงค์มีนะคะ แต่ไม่ใช่วันนี้นะคะ เดี๋ยวไว้พาไปวันหลังค่ะ มันอยู่คนละที่กันนะคะ กว้างมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ประตูระบายน้ำระบายออกมาทางนี้นะคะ แล้วก็ไหลลงไปที่ห้วยน้ำยังนะคะ ไหลลงไปให้ ราษฎรได้ใช้นะคะ นี่ค่ะ หกนาทีแล้ว จากตรงนี้ไหลไป ตรงเมื่อกี้นี่แหละค่ะ จุน้ำได้เยอะนะคะ ใช้ทั้งปีก็ไม่หมดค่ะ ถ้ามาเอาชุดว่ายน้ำมาด้วยนะคะ จะได้ลงเล่นน้ำกันค่ะ ลงเล่นน้ำได้นะคะ แต่ว่า อ่าที่นี่หนาวแล้วนะคะ ก็เลยไม่เห็นมีใครลงเล่นน้ำถ้ามาช่วงแล้งๆสงกรานต์คนจะลงเล่นเต็มไปหมดเลยค่ะ ลงไปทางนู้นก็เป็น เป็นวัดนะคะ เดี๋ยววันหลังจะพาไปดูวัดนะคะ จะพาจะพาไปดูวัดวังคำค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เจนจิราชาแนลค่ะ บ๊ายบาย